ย้อนรอยคดีดัง บุกจับไหมไทยคาเวทีคอนเสิร์ต ตำรวจชลบุรีบุกจับนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดัง ไหมไทยใจตะวัน คาเวทีคอนเสิร์ต ย่านพัทยาเหนือ หลังนำเพลงแกรมมี่ไปร้องโดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้าหน้าที่บุกรวบตัวนักร้องแนวลูกทุ่งหมอลำชื่อดัง ขณะถือไมค์เขย่าลูกคอกล่อมแฟนเพลง เปิดเผยเมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกาของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พันตำรวจโทพงศวัสดิ์วงวานหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษ สภ.เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี นำกำลังตำรวจและนายเกียรติคุณ ทักษิณนุกุลวงศ์ ตัวแทนของบริษัทอิพเทนจำกัด เข้าควบคุมตัวนายมนชัย รักษาชาติ หรือไหมไทยใจตะวัน นักร้องลูกทุ่งหมอลำ ที่บริเวณลานคอนเสิร์ต ถนนพัทยา ก่อนควบคุมตัวไปสอบสวนที่สภ.เมืองพัทยา เมื่อไปถึงพบว่าคอนเสิร์ตดังกล่าวได้ล้อมรั้วเก็บเงินค่าเข้าชมในอัตราผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เด็ก ห้าสิบ บาท และชาวต่างชาติจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยนายมนชัยหรือไหมไทยใจตะวัน เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ตนไม่มีความรู้เรื่องนี้ และไม่มีฝ่ายกฎหมายประจำวง จึงได้นำเพลงมาร้องโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งตนอยากกราบขอโทษ และขอขมาผู้บริหารบริษัท และจะขอเข้าพบเพื่อพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยในเรื่องคดี คดีนี้สืบเนื่องจากนายเกียรติคุณได้เข้าแจ้งความต่อตำรวจสภ.เมืองพัทยาว่า นายมนชัยได้ขึ้นเวทีแสดงคอนเสิร์ต แล้วขับร้องเพลง บ่มีสิทธิ์เหนื่อย และถูกทิ้งที่พัทยา ซึ่งเป็นเพลงที่ละเมิดลิขสิทธิ์ของบริษัท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ จำกัดมหาชน เนื่องจากนายมนชัยหมดสัญญากับค่ายแกรมมี่ เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา ทั้งนี้ก่อนจะหมดสัญญา ทางแกรมมี่ได้ส่งหนังสือแจ้งเตือนถึง สาม ครั้ง แต่ไม่มีการตอบกลับมาแต่อย่างใด ขณะที่นายมนชัยยังรับงานแสดงคอนเสิร์ตด้วยตัวเอง และร้องเพลงของแกรมมี่ ทำให้ค่ายเพลงได้รับความเสียหาย ภายหลังนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดัง ได้เจรจากับตัวแทนบริษัทกว่า สามสิบ นาที ในเบื้องต้นนายมนชัยยกมือไหว้ พร้อมกล่าวขอโทษตัวแทนบริษัทและแฟนเพลง ทำไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ส่วนงานคอนเสิร์ตครั้งต่อไปที่จังหวัดระยองในเย็นวันนี้อาจต้องยกเลิกกับทางผู้ว่าจ้าง จากนั้นนายมนชัยให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากออกจากวงเสียงอีสานมาเป็นนักร้องในสังกัดค่ายแกรมมี่ประมาณ หก ปี เพิ่งจะหมดสัญญาในวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา จากนั้นก็ตระเวนไปร้องเพลงตามจังหวัดต่างๆ กระทั่งทางแกรมมี่ส่งหนังสือเตือนว่าไม่ให้นำเพลงที่บริษัทเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ไปร้องเผยแพร่ เนื่องจากหมดสัญญากับบริษัทแล้ว หากจะนำไปร้องต้องไปพูดคุยกันอีกครั้ง แต่ไม่มีความรู้เรื่องนี้และไม่มีฝ่ายกฎหมายประจำวง จึงนำเพลงมาร้องโดยไม่ได้ตั้งใจ และอยากกราบขอโทษ ขอขมาผู้บริหารบริษัท และจะขอเข้าพบเพื่อพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยในเรื่องคดีภายหลัง ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าคดีนี้สามารถยอมความกันได้จึงอนุญาตให้ประกันตัวออกไปในวงเงิน ห้าหมื่น บาท หากทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ถือว่าคดีนี้สิ้นสุดจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานอย่างไรก็ตามนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังได้ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวออกไปเป็นวงเงิน หนึ่งแสน บาท